โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Catch and Feed a brainrot นะครับ ก็แบบนี้ให้เรา กด ให้อาหารมันดีขึ้น แล้วก็เอามา ป้อน เอ้ยเอามาให้ตัวนี้กินนะครับ นี่ แล้วมันก็ตัวใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็จะบวกเงินให้เราเยอะขึ้นด้วยเฮ้ย เสียงลืมปิดโอเค กดก่อน นี่ นี่ตัวใหญ่แล้ว เนี่ยเก็บเงิน แล้วก็ไปซื้อตัวข้างหน้านี้นะ อุ้ย ตัวอะไรนะ อันนี้ฟาร์ม level up อัปเกรด โอเค อัพเรื่อยๆ อ่ะ ปลดล็อกแล้ว ไปซื้อ ชิมแปนซีนี่แบบเอามันซื้อไงวะ ซื้อไงอ่ะ อ๋อ ต้องถือ อ๋อ นี่จับ อ๋อ มันต้องจับนะท่านผู้ชม นี่ไงได้แล้ว นี่มันมาแล้ว คือเราต้องจับนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ซื้อนะ นี่ แล้วก็จับมาไว้ตรงนี้ นี่ไงได้ละ
Scimpanzini bananini, wa wa wa.
มากดเงินต่อ อุ้ย ได้เป็นมะเขือเทศ อันนี้อะไรอ่ะ คูณสอง คูณสองอะไรอ่ะ ไม่รู้ อะไร คูดาว ลดคูดาว อ๋อ ลดคูดาวในการคลิกมั้งนะ อะไรอ่ะ โกลเด้น ใช่ป่าวะ เออ ใช่ เป็น
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città.
ทองนะ ครับ อ๋อ นี่คืออัปเกรด โอเค มาเราไปจับอีกตัวกัน จับตัวอะไรดี เฮ้ย นี่ไง ตัวช้าง จับไม่ได้เหรอ อ๋อ อะไรวะ ทำไมเราจับไม่ได้ ต้องอัปเกรดเหรอ มันจับไม่ได้ทำไมอ่ะ อ๋อ เราต้องซื้อ เฮ้ย อะไรอ่ะ เจทิเลียน จับเลย อ้าว แพ้ เฮ้ย นี่ไง ทุงทุงทุง จับ เรียบร้อย เอาระดับแรก็ได้ ชีวิตนี้จับอะไรไม่ได้ละ ตัวนี้จับได้หรือเปล่าเฮ้ย ไม่ได้เหมือนเดิม เอาตัวนี้ก็ได้ น่าจะจับได้อยู่ ใช่จับได้ นี่ไงได้แล้วท่านผู้ชมได้แล้ว ได้สักที อันนี้เอาตัวนี้ออกได้ไหม
Frigo Camelo Buffo Fardello,
นี่ไงแ ล้วก็เอาไปขายใช่ไหม
nel centro della città.
อันนี้ขายได้ เซล โอเค ทิ้ง อะไร Infinite of Life Go อ๋อ มันเป็นพืชผัก เก็บได้ นี่ไง คอนเดอรี่ คอนเดอ อ้าว
Frigo Camelo Buffo Fardello,
อ๋อ มันต้อง กดคลิก
nel centro della città.
โหตัวโคตรใหญ่ อะไรวะเนี่ย โห ท่านผู้ชม ตัวโคตรใหญ่อ่ะ ตัวยังใหญ่ อ้าว
Ballerina Cappuccina.
เมื่อกี้ตัวโคตรใหญ่ มาอัปเกรดกัน ลดคูลดาวน์ อัปเกรด อัปเกรด ซื้อหมด ตังค์หมดอะ เราอัปเกรด อันนี้ได้ไหม ไอ้จับ นี่ไง อัปเกรดเป็นเลเวล2 3,000 นี่ท่านผู้ชม เป็นสีน้ำเงินแล้ว มา กดคลิกต่อ นี่ครับ เอามาใส่ตัวนี้ดีกว่า นี่ตัวใหญ่แล้ว อะไรมีช็อปอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห แต่ละอัน หุ้ย อะไรติดสถานะอะไรอะ มา น่าจะพอแล้ว มาใส่ตัวนี้นะ
Ballerina Cappuccina.
นี่ เก็บเงิน มาอัปเกรดตรงนี้ดีกว่าผมว่าอยากได้ตัวแบบโหดๆมาซื้อนี้ด้วยแล้วกัน มา มันจับกัน มาจับตัวนี้กัน จะได้ปะ ไม่ได้ โอเค รู้เรื่อง เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวแร โหตัวแรยังจับไม่ได้อ่ะท่านผู้ชม uncommon เรามีอยู่แล้วนี่หว่าจะจับทำไม uncommon ก็ไม่ได้ว่ะ อุ้ยได้14 ล้านครับเงิน เอาเราอัปเกรดได้แล้ว นี่ โอ้โหต่อไปต้องใช้600 ล้าน มาเราลองมาจับตัวอะไรกันดีท่านผู้ชมเอาตัวนี้ก็ได้ epic เอ้ย epic ไม่ได้อีกแล้ว มันจับตัวอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชม เอาตัวนี้ก็ได้ตัวลาย มันไม่ได้อีกแล้ว ผมว่าเราต้อง ให้อาหารไปเรื่อยๆว่ะ เฮ้ยเรามาซื้อตรงนี้ได้แล้วนี่หว่า นี่ เก็บเงิน ไดมอนด์ นี่ได้ละ ผมอยากรู้ว่าถ้าเราอัปเกรด สถานะมันยังอยู่ไหม ถ้ายังอยู่ก็ดีนะ มาวางนี่
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città.
มาให้มัน
Trippi troppi,
อุ๊ยสถานะยังอยู่แสดงว่า
troppi Trippi trotterello,
เราคุมแล้วเนี่ย
tra trombone.
โอเคเราต้องไปหาตัวที่มันมีสถานะแบบดีๆ เช่นวอยกับ ไดมอนด์ หาก่อน อุ๊ยตัวนี้โอ้โห มิติคอล เหมือนจะไม่มีอ่ะ งั้นเรามาอันนี้ก่อน ใกล้เป็นอันนี้แล้ว ใกล้เป็นตัวนินจา อีกนิดนึง อุ้ยเต็มเลยนะเนี่ย ลูกเดียว
Cappuccino assassino!
โอ้ my god อุ้ย เราใกล้อัปเกรดอันนี้ได้แล้วนะท่านผู้ชม เก็บ นี่ อัปเกรดได้แล้ว กลายเป็นสีม่วง ลองไปจับตัวอะไรดี จับตัวนี้ ได้ปะไม่ได้เหมือนเดิม โอเค ดีจัง โอเคครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ